ตอนนี้นะครับเราอยู่บนรถกำลังจะกลับที่พักของเราแต่ว่ามันมีเรื่องใหญ่อยู่บนรถเกิดขึ้นครับน้องแทนใจสาวสวยของเราจะเรียนที่ไหนดีนะจ๊ะ ก็เลยอยากให้พี่ๆช่วยโหวตครับ
ผมว่านะครับที่ดีที่สุดของน้องแทนใจนะครับก็คือมกรุงเทพครับเพราะว่า มันกินเหล้าสะดวกที่สุดครับ
พี่เตยพี่เตย
มันไกลดีค่ะจะได้รู้ถึงรสชาติว่าไปเรียนไกลเป็นยังไง
จริงๆแล้วเรียนที่ไหนก็เหมือนกันแต่อยากจะบอกเลยนะครับให้น้องแทนใจเรียนรามเราจะได้มีเวลาเทียบกันเยอะขึ้นนะครับ
เชียบบ้านอยู่แถวรังสิตเรียนธรรมศาสตร์เสียบต้องอยากให้น้องแทนใจเข้ามหาลัยอะไรก็ได้ที่อยู่ในละแวกรังสิตนะครับเสียบจะพาไปสละโสดผมว่าอยากให้เข้า บี เจ เอ็ม เพราะว่าเสียบโง่อย่างนี้เสียบต้องติดเลย
อยากเรียนธรรมศาสตร์
โอ้อยากเรียนธรรมศาสตร์อยากอยู่ใกล้พี่เอกวินนะครับ
แต่อยากอยู่ท่าพระจันทร์อยากอยู่ท่าพระจันทร์
อยากอยู่ท่าพระจันทร์
ทำไมพี่เสียบไม่อยู่ตรงไหนอะ
กลัวเสียคนค่ะ
เรียนที่ไหนก็ได้
ห้าร้อย
อ่าไม่ว่าที่ไหนครับที่เราตั้งใจชอบเลยครับเรียนที่ไหนก็รักเหมือนเดิม